มาแมปใหม่ด้วยอ่ะ
The safe zone has been redefined.
แบบเดิมมันแคบ ขอเริ่มหนุกกันแล้วอ่ะเราต้องมาลงที่ไหนวะเนี่ยไม่ค่อยรู้เลยแมปเนี่ย เมื่อกี้อยู่หลังนู้น
Taking hits!
เอ้า
Enemy hit! Target eliminated.
เอ้าเมื่อกี้เราก็ยิงโดนมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ เหมือนจะปิงขึ้นนิดหน่อยด้วยมั้ง มันแหลกๆใช่ไหมกระตุกไหมอะ กระตุกนิดหน่อย
Taking hits!
อืม อืมทำไมมันกระตุกวะ นี่ไงเสียงยิงกัน ไหนวะ ยิงกันอยู่ตรงนี้นี่ไง รอยยิงแต่ยังไม่เจอรอยคน
Taking fire! Enemy hit! Target eliminated.
อื มเม้มปากเลยเมื่อกี้ นี่ก็ไม่มีอะไรเลย แต่กระสุน อืม เสียง
Taking fire!
Mega kill!
บอทนี่หว่า ถ้าเป็นคนกูตายไปนานแล้ว นนนนน
The safe zone has been redefined.
Taking hits!
ว้าว
Unstoppable! Double kill.
อืม
Wicked sick!
ไหนวะ โอ้
Triple kill. Wicked sick!
อุ้ย ให้ผมรู้สึกว่าปืนนี้มันแรงจังวะ เหมือนบอลลูนมันอยู่ใกล้นะเว้ย แต่ใกล้ชิบหาย ขึ้นบอลลูน
Loadout airdrop incoming.
แล้วก็เปี้ยงเข้าหัว ไอ้นั่นมันไข่วะ ลืมกลางร่มว่ะ
Enemy hit! Target eliminated.
Wicked sick! Double kill. Wicked sick!
เดี๋ยวคนเยอะเลย
Wicked sick!
ตายหนึ่ง
Taking hits.
ไหมกระสุนหมดพอดี ไหนว่าตัวนึงอะเห็นหลังไว้ด้านหลังอะ เอาหาย เก็บกระสุนดีกว่า หืม มาละ
Enemy hit!
หืม ไปดูแล้ว
Taking fire!
โอ้ไม่โดน
Enemy squad wiped out!
ตาย ที่จริงปืนอาจจะไม่แรงหรอก เรายิงโดนเอง ปืนแรงยิงไม่โดนก็เท่านั้นอ่ะ อืมแต่มันสั่นหน่อยนึงนะปืนเนี้ย ขวาร้ายซ้ายดี ตัวซ้ายก่อน
Taking hits!
The safe zone is shifting.
Enemy hit!
หืม ตัวนี้ไหน ในบ้าน มันอยู่ในบ้าน นี่มาละ <laughs> ไม่ตาย ไม่ตาย มันไม่ตายนะ หืม อ้าว หมดแล้วอ่ะ อ๋อ ตั้งแต่ขึ้นใน rank Silver มานี่เริ่มเจอแต่คนแล้วนะ ไม่ค่อยเห็น bot แล้วนะ bot ก็เห็นอยู่ บางบางเกม แต่บางเกมก็เจอคนเลย เหมือนเดิมมาเก็บตังค์ไว้ <laughs> ใช้แค่ปืนก๊อกก็พอแล้ว ไป ชิบเอ๋
Enemy hit!
โอ้โหจะตายจะตาย
Enemy spotted!
ไม่โดนเลย
Enemy spotted!
ไม่โดน
The safe zone is shifting.
สวย มึงอยู่ไหนวะ
Enemy spotted!
Enemies down.
ตาย
We're almost there.
หมดยัง
Reloading.
โอเค <laughs> ดีนะมันยืนนิ่งให้ให้ยิงอยู่ <laughs> มันอยู่ตรงไหนวะ ฝั่งนู้นเหรอ ไป
Reloading.
อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ไหนวะ โอ้
Enemy spotted!
น็อกสอง ไหนหมดอ่ะ ต้องสามต้องสาม
Enemy spotted!
โอ้โหน็อกแน่น็อกแน่น็อกแน่กูน็อกแน่เอือกูว่าเลย
I'm down!
help help
Enemy hit!
เออ เอ้ย sniper sniper ตั้ง
Taking hits! I'm down!
<laughs> เย้ย
Enemy spotted!
ไม่ได้ซื้อยาฉุกเฉินมาด้วยสิ ยา ซ่อนก่อน
Medic needed! Enemy spotted!
มาแล้ว
To the target.
เออ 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 <laughs> เกือบเสียปืนแล้วกู มาช้าจังวะเพื่อน <laughs> ฮ่าเว้ยมันยืนนิ่งนานแล้วนะ ไม่ดีนะครับ ไม่ดีทำตัวแบบนี้ไม่ดีนะ แบบ เอ เอฟ เค แบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ควรทำอันขาด ยาฉุกเฉินมาไว้ดีกว่า
Reloading.
ตังเราอยู่สองพันห้าปะอืม
Let's go here.
Taking fire! Enemy spotted!
Enemy spotted.
จะน็อกแล้ว น็อกหนึ่ง
Reloading.
เกือบตาย
Using a medic pack.
อ้าว กูเสีย กูเสีย med kit ฟรีปะเนี่ย อ้าว ไม่มั้ง ไม่นะ <laughs> มา เอาใหม่ ฐานนี้ปลอดภัยสุด
Enemy hit.
ไหนวะ นู้นล้มแล้ว ล้มแล้ว ไหนวะ
Enemy spotted!
อ๋อ อ้าว
Luna, you.
ดีนะมันยิงโดนพอดี เฮ้ย ไม่ล้มไม่ล้ม เมื่อกี้ถือว่าไม่ล้มกำลังล้มเลยเมื่อกี้ แต่ไม่ล้ม <laughs> นี่ไง <laughs> กำลังคุกเข่าเลย แต่ไม่ล้ม แต่ไม่ล้ม ถือว่ารอด
Gas them.
Enemy here. Reloading.
Enemy there.
Manifest enemy spotted. Reloading.
Using that.
Luna, you've got this.
Enemy spotted!
I'm down, but I'll fight on. I'm down.
Reloading.
Let's go here.
Enemy spotted.
Let's go here.
I'm in trouble.
Bandage. Enemy spotted.
Enemy spotted.
Gas.
Enemy spotted.
Bulls.
Using a bandage.
Use.
Taking fire.
We're.
Enemy spotted.
Gas them.
Spotted.
Bullseye.
Enemy here.
Wait for me to reload. Manifest yourself, Ice Wall.
Gas them. We're under attack.
Enemy hit.
Reloading.
Enemy hit.
Enemy.
Double kill.
Enemy spotted. Enemy here.
Reloading.
Enemy spotted. I'm in trouble.
Enemy there.
Enemy hit.
Down! This is unacceptable. Using medic pack.
Enemy spotted. Enemy here. Reloading.